เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุง อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง ได้จัดพิธีทอดผ้าป่านานาชาติออนไลน์ผ่านระบบซูม โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทั้งในและต่างประเทศ ปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส และอาราธนาศีลห้า ก่อนจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่านานาชาติออนไลน์ เพื่อเป็นกองทุนจัดซื้อระบบเครื่องเสียงอาคารปฏิบัติธรรม โดยประธานผ้าป่าครั้งนี้คือ กัลยาณมิตรเบญจมาศ ลิ่มพานิช และกัลยาณมิตรดวงตาวิมลคุณารักษ์ ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า พร้อมกันนี้ คณะเจ้าภาพต่างประเทศทั้งสี่คณะ ได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ค่ะ ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาบุญกับคณะประธานและเจ้าภาพทุกท่าน ที่ได้ร่วมบุญทอดผ้าป่ากองทุนจัดซื้อระบบเครื่องเสียงอาคารปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ค่ะ